ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า ผมประเสริฐสุดติ่งนะ กลับมาอีกครั้งกับข่าวดี นี่เลย เว็บหาเงินฟรี สมัครง่ายๆ การสมัครก็ง่ายมากอะ่ะ ชื่อจริงนามสกุลจริง ทำรหัสขึ้นมา รอรหัส อ่า จากเว็บนี้ แล้วก็กดเข้าใช้ได้เลย สายฟรีนะจ๊ะ สายฟรีเลย สายฟรีเนี่ย ได้ทำงาน สิบครั้ง ครั้งหนึ่งได้ค่าคอมมิชชั่นมา สองบาทห้าสิบ สิบครั้งก็ยี่สิบห้าบาท ถอนขั้นต่ำสิบบาทเองนะ ทำง่ายๆ เว็บนี้ก็เหมือนแบบว่าให้เราเข้าไปซื้อของเขา แต่ไม่ได้ซื้อของจริงๆนะ เป็นการหลอก เพราะว่าไม่มีไม่มีการส่งของเกิดขึ้น เนี่ย ทำง่ายๆเลยเนี่ย เห็นด้านล่างไหมด้านล่างสุดนะครับ เป็นเมนูด้านล่าง กดที่ตัวกลางเป็นที่เป็นรูปไฟอะนะ เนี่ยตัวกลางที่เป็นรูปไฟเนี่ยที่ผมกำลังทำอยู่ ตัวกลางที่เป็นรูปไฟปึ๊บ นี่นะเดี๋ยวรอนะรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เนี่ยตรงกลางรูปไฟกดเข้าไปเพื่อรับงานเนี่ยแล้วก็กดสั่งซื้อตอนนี้ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีของขึ้นมาแล้วก็ ส่งตอนนี้ เนี่ย แล้วก็รอระบบขายจบ ตอนนี้ผมทำได้ประมาณห้างานละนี่งานที่หกผมทำให้ครบเลยนะ ครบทั้งหมดสิบงานสิบงานงานละสองบาทห้าสิบตังค์นะครับสิบงานเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบห้าบาทง่ายๆนะครับสายฟรีมันมีระบบเติมเงินด้วยแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับผมผมไม่แนะนำตรงนี้ผมไม่แนะนำนี่เข้างานที่เจ็ดละเข้างานที่เจ็ดละ รอแป๊บหนึ่งครบสิบงานปุ๊บ แล้วก็มาจะมาดูกันว่า เราได้เท่าไหร่ คือแน่ๆชัวร์ๆยี่สิบห้าบาท เพราะว่าเนี่ยมันเขียนว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ย ยี่สิบห้าบาท มีทั้งหมดสิบงาน เนี่ยเข้างานที่แปดละ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่นี่ นี่ไปงานที่เก้า อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่องประเสริฐสุดติ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจและจะมีคลิปใหม่ๆออกมาอีก ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะเพราะว่าตอนนี้มึนๆสมองไม่โล่งนะจ๊ะ อันนี้เพื่อนผมก็แนะนำมา นี่เข้างานที่สิบแล้ว นี่จะขึ้นว่านี่ครบสิบงานแล้วนะจ๊ะนี่แล้วเราก็กดตกลง แล้วผมจะไปทำการถอนนะถอนให้ดูเลย นี่มียี่สิบห้าบาทเห็นไหมสิบงานยี่สิบห้าบาท นี่ผมจะกดถอน นี่นี่คือบัญชีผมกสิกรไทยมีอยู่ยี่สิบห้าบาท ผมจะกดถอนทั้งหมดยี่สิบบาทก่อนเหลือไว้ห้าบาท นะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เหลือห้าบาท อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe นะครับผม แล้วใครสนใจที่จะสมัครต่อผมนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป นี้นะจ๊ะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ และอย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ผมจะทำคลิปต่อไปคือ จะมาดูกันว่าเงินมันเข้าจริงไหม ที่ผมถอนไป ยี่สิบบาทนะครับ ที่ผมถอนไป ยี่สิบบาทนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ แจ้งเตือนเพราะคลิปหน้า ผมจะมาพิสูจน์ว่า ผมถอนเงินเข้าธนาคารผมอะ มันเข้าจริงไหมนะจ๊ะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลาอันมีค่ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากจ้ะ สวัสดี บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ